็ตอนนี้เนี่ยกลับมาอยู่กับรายการที่เป็นพระทองคํากับเหรียญทองคําบางส่วนนะคะมาดูกันว่าประมูลครั้งที่64เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนี่ที่ต้นนี้เลยค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลขอเริ่มที่พระทองคําที่น้ําหนักมากที่สุดในต้นนี้ก่อนละกันนะครับก็เป็นพระบูชานะครับออกเมื่อปี2535นะครับในเวลานั้นเนี่ยพระพันปีหลวงเนี่ยหรือพระชินีในรัชกาลที่9ก้าท่านมีวัชชมายุคครบ 60ปานะครับก็ออกมาเป็นทองคําหนักถึง20บาทนะบ20บาทหนักเท่าไหรนะ่นั่นตามเซอร์318กรัม318กรัมราคาเริ่มที่5แสน50,000บาทคือเริ่มราคาทองหลอมใช่ไหมฮะคือวิธูราคาทองหลอมใช่ถ้าพูอง่ายงว่าถ้าเกิดใครอยากแบบว่าสักครั้งหนึ่งมีงบประมาณนะครับ คือจะซื้อทองคําอย่างอื่นเนี่ยก็ไปซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้เป็นแบบพระพุทธรูปไว้กราบไว้บูชาแล้วก็พิธีดีแน่นอนอย่างน้อย,นอยเนี่ยอายุตั้งแต่ปี2 5 3 5มาแล้วนีในปี66แล้วเนีโอ้ oh, อายุ20ปีแล้วนะครับมีเบอร์ด้วยนะคะก็สามารถที่จะมา อมูลบูชาไปได้เลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสาเบอร์หนึ่งเก้าสามนะครับใครเผื่อใครถูกฉลกเลขนี้นะครับราคาเริ่มราคาหลอมนะห้าแสนหกมาพอมปล่องเดิมสกอกล่องเดิมนะครับมีกุดกล่องเดิมเลยนะครับนี่กล่องนี้น่าจะเป็นเงินได้มั้งไม่ไม่ใช่เงินป่ะฮะไม่เงินไม่เงินสแตนเลสสแตนเลสไม่เห็นล้โอเคข้อมูลทางนี้มีแม่นแน่นอนนะครับแต่ทองชัวร์ครับทองคำยี่สิบบาทนะครับพร้อมใบรับรองนะครับจาก สถาบันพระเครื่องนะของคุณทนนะแล้วก็ชุดนี้นออกมาชุดนี้ต่อเลยก่นในไหนพระเครื่องไปแล้วนะครับอันนี้เป็นสมเด็จโตนะครับอันนี้ออกที่ที่ไหนเนี่ยวัดใหม่นะารับบขุนพรมปีวัดบางของพนสี่ศนะครับ26ปีผ่านไปนะครับคือจะออกมาเป็นเนี่ยนะครับทองเงิน นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันผสมยังไงเนื้อผงเนื้อโลหะผสมเนื้อโลหะผสมยังไงไม่แน่ใจนะแต่ว่ามีทองคําแน่นอนสององค์นี้นะครับเบอร์หมายเลขชุดนี้เซต493นะครับราคาเริ่มที่60,000บาทนะครับเพราะว<ค>่<ค>าเราคิดราคาทองคําหัวเนี่ยนะที่เหลือก็เป็นผ้าชําร่วยไปนะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ซื้อบูชา2อ,องค์ได้ทั้งหมดเป็นทั้งกล่องนี้เลยนะนี่ราคาเริ่มนะฮะจบเท่าไหร่ก็ลองลองดูเป็นไงบ้างนะครับอ่นนี่สวยงามเป็นมงคลราคาทองต่อด้วยของใหญ่ๆก่อนนะครับครั้งนี้นะครับเหรียญทองคำนะครับไซสพิเศษทองคำหนักถึงนี่นะครับ16บาท นะครับทอง16บาทมีมาทั้งหมด3ตัวมีตัวแรกไม่ได้มีมาตั้งนะครับไม่อยู่ตรงไหนเพราะว่ามีสมบัติฝากไว้ที่นี่เยอะมากนะครับตัวนั้นในหลวง5้รอบ6กสิบาปี3าสูนะครับทองคาํารุ่นแรกเริ่มราคาที่ห0 0สนบาทเหมือนเท่ากับตัวตัวนี้เนาะเนี่ยอันนี้เริ่ม6กแสนมาเลยใช่ไหมนี่เริ่มเท่าไหร่ หกแสนห้าอ่ะหกแสนหกแสนคือคทั้งหมดเนี่ย a original box <okay. S 2> หมดนะครับก็ไม่มีใครไปยุ่งแน่นอนนะครับก็อาจจะมีเช็คนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ mm hmm. ตรวจสอบก่อนนิดนึงอ่าเป็นพยายในให้กับท่านผู้ชมนี่ผมดูได้เลยว่าลักษณะอย่างนี้เพราะผมเปิดมาเยอะฮะอันนี้เพอเผือไม่เคยเปิดนะ นี่เจ้าของไม่เคยเปิดเลยมีหมายเลขสังเกตนี่มีหมายเลขตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแกะตรงนี้ออกมามันก็จะมีเลขที่ขอบเหมือนกันเลขที่ขอบก็ส่วนใหญ่หลังๆนี่ก็จะเป็นเหมือนมือก่อนมันจะมีเหมือนเช่มือแกะหลังๆก็นะ่าจะเป็นคล้ายๆเลเซอร์นะครับหรือหรือปั๊มเลยประมาณนี้นะอันนี้ถ้าใครแกะไม่เป็นนะประกอบเหมือประกอบเดิมถ้าไม่ใช่เสียนนะประกอบได้ไม่เหมือนเดิม mm hmm. นี้บอกไนดะ้อันนี้ ถ้าดูพินิจผมเนี่ยไม่เคยถูกแกะมาก่อนแม้กระทั่งครูพิทูลก็คือมาอย่างไ,ไงแบบนั้นเลยเดมมิมเ,เลยนี่บอกก็เลยนะนอันนี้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 ออริจินอลจริง,รงๆไม่เคยมีตรวจนะครับ <G ül> เพราะ,ละหลายๆที่เนี่ยเขาแกะเอาทองมาบางทีพอเวลามันผ่านไปอาจจะเอาทองไปจำนำอะไรมัน <laughs> เห็นอย <c oughs> ู่บ้างนะครับนี้แต่อันนี้ไม่มีเลยอันนี้อันนี้เดิมเลยเดิมมาพร้อมใบรับรองหกแสนห้าพร้อมนี่ใบรับรองด้วยนะครับ ใบรับรองรุ่นนี้ไม่มีชื่อบางรุ่นเขจะมีแบบชื่อด้วยว่าให้ใครอยงนี้นะอันนี้ไมีแต่ก็ผลิตน้อยนะครับนี่แล้วก็วการจะนาพิเศษนะฮะเป็นทองคำา6บบาทรุ่นเดียวที่ตัวนี้เขามีเซอร์นะครับแต่ว่าเซอร์มก็จะมีหมายเลขหมายเลขเยอะหน่อยแต่ว่ามันจะขึ้นด้วยเลข9ลงท้ายด้วยเลข9ตรงกลางเนี่ยคือหมายเลขเหรียญแต่สุดท้ายเหรียญเนี่ยเขาไม่มี ไม่มีจาลึกไม่มีอะไรที่เหรียญนะแต่ก็ไม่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 ได้ผลเยอะนะก็มีแค่หกร้อยกว่าเหรียญนะแต่ก็ถือว่าก็น้ำหนักสิบหกบาทสิบหกบาททองคำนะฮะก็ห้าแสนละสามห้าแสนแต่ตัวเนี้ยใครมาดูต้องระวังนะครับผมจะดูให้ทุกครั้งว่ามันเรียบร้อยไหมเพราะมันดึงมาตัวนี้มันหลุดได้เลยครับมันต้องเป็นเนี้ยนี่อ่านี่เขาเริ่มรู้แล้วเขาติดสติกเกอร์ให้เนี่ยกันลื่นกันลื่นกันเทไปอ่าเอมันงนั้นมัน ใช่ถ้าคุณถือมาตรงนี้แล้วมันรั่วทันทีเลยอันนี้ถือว่าโอเคนะครับเจ้าของอาจจะไม่รู้ก็ได้ถ้าถ้าเขาไม่เคยยุ่งเลยนะขันทองก็ห้าแสนกว่าบาทแนะแนข้ทองใช่อีกนะหนึ่งตัวใครสนใจราคาเบามากครับหกแสนคาุณนะครับต่อมาเอามาทางสายจีนก่อนไหมครับเอาสายจีนก่อนเ,อเพราะว่าผมเนี่ยเคยคุณไอยคยไปศาสตรเจ้าข้อเสือไหม เคยไปอยู่เมือช้าอ่าไปไปค่ะไอไม่ใช่าองช้าเลยนะสารเจ้าพ่อเสือตรงตรงนั้นนะรงใกล้ๆแถวย่านน้นเคไปอยู่ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะแต่ว่าครั้งนี้มันไม่รู้ว่าใครเป็นสายเจ้าพ่อเสือต้องมาแล้วเพราะว่าครั้งนี้จะมีเหรียญของสายเจ้าพ่อเสือสิบรายการเลยเป็นสิบรายการเลยนะครับแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่าได้แค่เนื้อเงินหรือเนื้อทองแดงซึ่งเป็นปกติซึ่งเราพอทราบกัน ภายในกับคนที่สะสมบอกว่าเฮ้ยกำเหรียญทองค้ามไมนพวกกรรมการนะก็จองหมดเพราะว่าสายหลงพ่อเสือนี่เขาคนเจ็ษถีเยอะแยะร้านเพชรดังๆประเทศไทยร้านเพชรเบอร์หนึ่งต้นๆเลยเ<อ>นี่ยว่าต้องมากราบเจ้าพ่อเสือขอพรทุกปีมีจุดหูถ้าใครไม่เคยไปนะ บอกก็เลยว่าคุณอาจจะเป็นลมข้างในเพราะว่าควานันทูบแสบตาผมไปครั้งแรกอ่ะแบบบ้านนอกอ่ะไปไว่าอ่ะวันนั้นมันวันอะไรไม่รู้อ่ะคนเยอะมากก็เจอแบบคนดงโอ้ันนี้คนนี้คนนี้อะไรเห็นหน้าเรารู้ว่าเราเป็นคนดังอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะโหมันจะทนกับควนัทนทูบไม่ไหว,วแล้วอากาศอู่จนควนันจนหมดอขอออกไปก่อนดีกว่าไปสุดอากาศข้างนอกอ่าตครั้งนี้นะมีราคาที่เริ่มอย่างอันนี้นะครับสวยไหมครับ เบอกเลยว่าทําคนคนทำเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทํามาขายแน,น่นอนเพราะว่าถ้าทำมาเนี่ยค่าแรงค่าทองค่าเพชรอะไรต่างๆเนี่ยหลายตังค์นะครับค่าเลี่ยมกรอบแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเขามีข้อ,อ,อวิเคราะห์โลหะมาด้วยแล้วก็ตีมูลค่าทองคำเองหกสิบสองกรัมหกสิบสองกรัมเริ่มเริ่มที่หกหมื่นสองันบาทเนี่ยค่าเลี่ยมมันจะหมดแล้วมั้งเนี่ย เอาจริงไปดูนี้ผมเห็นเพื่อนๆเลีเ่ยมทองกันที่แบบฝั่งเพชรอะ่ะเหยียบแสนทั้งนั้นเลยนะเหยียบแสนนะอันนี้เลี่ยมมีเพชรด้วยนะครับอาจถึงจะไม่เยอะนะแต่ว่างานแบบงานจิวเวลรี่นะครับรนะแล้วก็มีเหรียญเจ้าพ่อเสือด้วยนี่หกหมื่นสองนะนี่ใครสายลูกศิษย์สายนี้นะมาดูเลยนะครับอันนี้หนึ่งรายการแรกที่ผมเห็นเมื่อกี้เตะตาแต่คุณวิทูนหยิบให้ดูละแนะล้วก็ยังมีรูปเนี่ยรูปปั๊มอย่างเงี้ยนะครับ ทองคำ90%นะนี่เขาเป๊ะๆนะไม่ใช่มาแบบอะไรนะตีกินทอง95 96นะเขาเขามีวิเคราะห์มาคำนวณได้แล้วเขาก็คำนวณมาโลหะเท่าไหร่ใช่อันนี้สามหมื่นแปดหยุบเป็ดกัมนี่ทำทำสวยนะตีสวยมากเลยนะเนี่ยสารเฉพาะเสือเสาชิงช้าอ่ะโอเคมีมีหลายปีพศต้องมาดูเอาเพราะผมเล่นไม่ไม่ไม่ได้กี่รุ่นเนี่ยออกแบบดีนะฮะอันนี้ หมื่นกว่าบาทก็มีอย่างเงี้ยนะครับใครอยากเป็นลูกศิษย์นะครับ <Okay. S 1> บูชาเจ้าพ่อเสือเนี่ยค้าขายดีนะทองคำดัง,ำงนั้นทองคำหมดเลยนะเนี่ยหมื่นกว่าบาทสองหมื่นตามน้ำหนักทองเลยนะครับเนี่ย <27. S 1> สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดคือโอกาสดีของการที่มันมีของเยอะๆอย่างเงี้ยทำไมรู้ไหมครับเพราะบางครั้งอะ่ะมันมาสองสามชิ้นอะ่ะมันแย่งมันก็จะแบบแพงแพงมากครั้งเนี้ย ม,มันจะมีโอกาสที่ถ้าตัวธรรมดามก็จะได้ราคาที่ไม่ไม่ต้องแข่งขันสูงมากแต่ถ้าตัวแพงมันก็ยังแพงอยู่ดีแหละนะครับแต่ว่าคนที่แบบหลีกอยากจะแบบแค่มีไว้บูชาแล้วเป็นเนื้อทองคําซึ่งเป็นเนื้อพิเศษเน,นะครับให้มาดูเนี่ยเนี่ยเริ่มสองหมื่นกว่าบาทไ,ได้สองดอกเหมยเออได้สองเหรียญเลยได้ทรงดอกเหมยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทองเก้าสิบนะข้อดีคือทองเก้าสิบเนี่ยหนึ่งเขาจะ ไม่ชำรุดง่ายถ้าห้อยอย่างเงี้ยมันทีจะมาห้อยได้นะครับแข็งหน่อยถ้าทองเยอะกว่าน,นี้มันก็อาจจะนิ่มเนี่ยทอง91อันนี้2,8งมืแดมัดูเอาเลยนะครับโอยนะ้ยสวยเสือสวยมากคนปีขานนี้ต้องมีเนะต้องจัดเลยนะคนปีขานะีนี่ดีนะเขาไม่ได้ขายรวมนะเนี่ยแยกรายการเพราะว่าจริงๆแบบเอ,อ มีหลายท่านที่แบบให้ความศรัทธาในของสารเจ้าพ่อเสือเนาะครับอืมแต่รอบเนี้ยเยอะมากเลยอ่ะเยอะที่สุดเท่าที่เคยเนาะเยอะที่สุดแล้วเราที่ปกติมาเหรียญสองเหรียญเนาะใช่แล้วนี่เหรียญทองด้วยอ่ะแล้วก็หลายๆเหรียญเนี่ยผมว่าผู้หญิงเนี่ยห้อยน่ารักเลยอย่างเงี้ยลูกหัวคล้ายๆลูกหัวใจอย่างเงี้ยอ๋อโอ้โหถ้าเป็นนะนักธุรกิจผู้หญิงนี่นะผีขาวเนี่ยนะ ต้องต้องมีแล้วเนี่ยรูปหยดน้ำก็มีอันนี้รูปเหมือนเ่อแม่กวนอิมเนาะเหมือนใช่ใช่เหมือนเจ้าแม่กวนอิมที่แบบอ่าอาจจะมีมอาจะอจะมีองค์อื่นผสมด้วยลองดูพอด,พอดีผมดูผ่านๆแต่ว่าเฉพาะเสือจริงก็เนี่ยทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยปกติเราก็จะได้แบบเนื้อทองแดงเนื้อเงินเพราะส่วนใหญ่ <ๆ S 2> มันมันมันม,นมีมีคนจองชุดกรรมการชุดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่าอ่าอย่างเงี้ยหมื่นกว่าบาท 13,500นะ 13, นะทรงแปดเหลี่ยมแเหลี่ยมคนจีนนิยมเป็นมงคลนะครับแน่นอนก็มีรูปทรงแบบแตกต่างกันไปเลยนอร้อมเนี่ยเหรียญพวกนี้นะน้ำหนักประมาณบาทลยนีครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคุณไปบูชาพระตามวัดเนี่ยนะเริ่มนะไม่มีต่ำกว่านี้นะครับทองบาทนึงน,นะครับไม่ต่ำกว่า60,000บาท เหรียญทองคำนะพระเนี่ยที่ออกมาเลยว่าไหนก็ได้ออกทุกวันเนี้ยบาทหนึ่งเนี่ยทองบาทหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ต่ํากว่าหกหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบูชาไปเนี่ยอย่างเงี้ยได้ทองนะครับอันนี้หนะักยี่สิบสองกรัมนะครับยี่สิบสองกรัมสามหมื่นแปดเนี่ยถือว่าไม่ไม่ได้แน้ะนะเพราะว่ามันทำใหม่อย,ย่างลำบากเลยพิธีทองราคาทองนะครับ<ำ>ผมว่าตอนนี้นะ มันเป็นเวลาของคนที่มีความพร้อมคนที่มีเงินออมเหมาะแล้วคนที่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อทรัพย์สินอะไรดีซื้อที่ดินซื้อตึกเมื่ยขายง่ายๆเหมือนกันนะครับมีค่าเมนเท e ทนั้นการดูแลทองคําคือส่วนหนึ่งของการลงทุนที่น่าสนใจแล้วก็ทองคําที่อาจราคาสูงว่าทองคําอื่นเล็กน้อยแต่ว่ามันมีสตอรี่มันมีพธิธีมันมีความเชื่อมีความนิยมอันนี้เป็นอีกออปชั่นหนึ่งสําหรับคนที่ รู้จริงแล้วมันจะต่อยอดได้เยอะมากนะฮะอันนี้ไปสำหรับเจ้าพ่อเสือนะครับนี่ผมมาส,สนใจบางองคนะเดี๋ยววันประมูลถ้าผมเดี๋ยวเที่ยวนี้ผมตั้งใจมากผมจะลาง,งานตนะั้งแต่วันศุกร์แล้วผมจะมาขุดดูแบบไอ้เบอร์หนึ่งของโลกของจีนผมใจผมจะขอจับมือนะว่าฮ้ยู่เป็นคนเอเชียที่เขาได้รับการ,ยอ,รยอมรับนะผมผมชื่นชมนะว่าเฮ้ยคนเอเชียรเราก็เก่ง ต่อไปนะอันนี้เหรียญปัญจะาคีอุ้ยมานี่มามาเป็นเซตเลยครับเป็นเซตเลยครับ,รบใหญ่เล็กเลยไปด้วยกันเลยโอ้ดีโอคุณวิทูลทําดีมากเลยแยกซิลอย่างนี้ไม่ไม่ชนกันอ่าอันนี้รบกวนทุกท่านด้วยนะอันนี้คือกติกามารยาทของคนที่เป็นคนมาปมูลนะครับเวลาท่านเปิดดูเหรียญทองคำอะ่ะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อย,อยอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับคุณต้อง ดูแล้วเหมือนของของคุณนะครับเพราะว่าการที่คุณปล่อยอย่างเงี้ยมันกระแทกเนี่ยครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่มีผลสองครั้ง3มครั้งหครั้งเนี่ยมันทําให้ของเนี่ยนะครับมีปัญหาได้แล้วก็มันถือว่าเป็นการลบหลู่ด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญทองคําถ้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับเวลาคุณดูเนี่ยหยิบดูดีๆเวลาดูเสร็จเนี่ยค่อยๆวางเบาๆนะครับอันนี้ขอร้องเลยนะอันนี้มารยาท ถ้าผมเจอใครดูแรงๆนะผมขออนุญาตเข้าไปดูนะเพราะว่าผมคิดว่าสงสารหนึ่งสงสารเจ้าของเหรียญน,นะครับที่เขาเอาเหรียญเข้ามาประมูลสองสงสารคนที่ประมูลได้สามสงสารคนที่เขาจัดงานที่เขาพยายามแบบโหเราแวดระวังซีอีอย่างดีแล้วแต่มันถ้าทําหนากว่านี้ก็ดูยากอืมไม่มีที่จัดเก็บแต่เราก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับอันนี้กติกานะเราจะให้ทุกคนได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ย ของแพงๆเราก็จะได้แบบให้ดูกันได้ดูใช่ไหมไอยู่กับเรานานๆนะครับอันนี้ฝากทุกคนนะถือว่าเป็นคนแบบอยู่ในสังคมแล้วก็มีความสุขร่วมกันที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้ชุดนี้นะครับเริ่มทีุ่สองแสนสามหมื่นบาทเนี่ยทั้งหมดเลยนะสองแสนสามมื่นบาทนะปกติองค์หนึ่งก็มันท้องบาทนึงอะทองบาทหนึ่งอ่าก็ห้าบาทเนี่ยเนี่ยอันนี้ห้าบาทแล้วเนี่ยออันนี้ก็อันนี้อีก บาทกว่าอ่าหกบาทกว่าครับก็สองแสนได้ไปละหกสามสิบแปดเอาเคิดตัวเลขกลมมากนะแต่ว่านี้เหรียญทองคำนิยมมานานแลมากแล้วนะครับส่วนอันนี้ปีลึกขึ้นมาอีกนะครับนี่เป็นวัดพระแก้วอ่าเหรียญวัดพระแก้วว่าพระแก้วมันจะมีม,มีอ่ารุ่นพระราชศรัทธากับรุ่นไม่มีคําว่าพระราชศรัทธานะครับก็มีพอสมควรแต่ถือว่าก้อนนิยมมันทั้งสองแบบ่แหละอันนี้ถือว่า เหรียญดูแลบดีตั้งใจใส่ตลับมาอันนี้เริ่มแสนห้านะครับแสนห้าก็ค่าทองก็ตลับบวกพระก็ทองราคาทองเนาะทองเนาะจำได้จําได้อยู่เพราะมันมีตลับเองเนี่ยขายสนใจอยากลงทุนเนี่ยอย่างเงี้ยดีเป็นมงคลด้วยเก็บไว้ลืมๆนะครับขายได้มากกว่าราคาทองบวกนิดหน่อยแต่ถ้าคุณซื้อทองคําแท่งเนี่ยนะครับก็ เวลาขายก็รา,า,าคาทองแท่งราคาหน้าตู้แต่อันนี้ต้องมาดูว่าเหรียญนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่มันมีโอกาสราคาที่จะได้มากกว่ายังไงก็เกินทองแล้วเกินทองอ่ะเกินทองจังหวะนี้นะเราเมื่อก,ก่อนนี้ราคาเขาไปชุดนี้มันเคยไปที่เหรียญเปเปล่าอ่ะสองแสนสองแสนกว่านะฮะสองแสนสองแสนกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหรียญน,นิยมมากๆนะแล้วผมบอกไปเลยว่า ทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ยเรียนนี้โอ้ผิวเป็นไงบ้างคะผิวดีอันนี้มันต้องเอาจริงเนี่ยตอนนี้ถ้าอยู่วงการพาเล่นเป็นแสนแน่เลยนะเยนี่ยอย่างเงี้ยทรงพนวดถาที่กู<อ>เต็ม,มกำลังดูเนี่ย<ม>ก็คือเ,เอาไว้ไปนเคล็บเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวมันมี ธนบัตรผมไม่ได้ส่อง <S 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 เดี๋ยวมีสแตม <S <S ลืมไปว่ามีเหรียญแต่ไม่赖ฮะนี่ผมดูตาเปล่านะคือผิวเดิมมากนะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าจะต้องจะเห็นไหมฮะอยากให้คือบางครั้งเวลาเราดูรูปรูปถ่ายครับรูปถ่ายกับของจริงเี่ยมันมันไม่เหมือนกันคุณจะเห็นว่ามันมันมีผิวไฟซึ่งเหรียญที่แบบมีผิวไฟแบบนี้นะครับมันเจอน้อยนะนี่บอกเลยนะฮะ ของสวยแล้วก็บอกสวยนะไม่สวยมีตําหนิล้วก็ต้องบอกว่าไม่สวยเท่าไหร่หรือมีตําหนิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบอกเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเป็นประมาณแสนแปดสองแสนนะครับอันนี้เริ่มที่ห้าหมื่นนะรายละเอียดว่าเป็นบล็อกอะไรยังไงเนี่ยมาชมอีกทีนะอันนีมน้มันคมมากเลยอะจมูกยังนี่อยู่เลยเนะี่ยอันนี้เขาก็แยกห่วงไปใช่ปะคะอ่านี่ห่วงเขาจะอ,าออกไปนะครับ เนี่ยไม่เหมือนกันนะสองเหรียญน,นี้นะคุณต้องดูนะอ,อันนี้ผมอะไม่มีกล้องส่องนะเอาเป็นว่ามาดูเองนะสองเหรียญน,นี้เหรียญน,นี้หกหมื่นเหรียญน,นี้ห้าหมื่นถ้าผมดูแบบผ่านๆตาเป,นะปล่านะสายตาคนแก่แบบผมตอนนี้นะไอเหรียญห้าหมื่นเนี่ยผมชอบมากๆเลยแบบงบงบล็อกอะไรอะชอบมากกว่าเหรียญหกหมื่นนะถ้าซื้อเหรียญน,นี้ผมซื้อเหรียญน,นี้สูงกว่าถ้าจะไล่กันนะไล่ราคาเนะี่ยผมสู้เหรียญน,นี้มากกว่า ลอ,ลองมาดูอีกทีแล้วกันนะฮะอันนี้อันนี้เนื้องเงินใช่ไหมคะอันนี้เอาปากาอ๋อปากาปากาโลหะผสมก็อันนี้เริ่มที่เหรียญละ10,000บาทนะครับเมื่อก่อน oh. เขาก็เล่นกัน4 5่ห้าหมื่นแพงๆก็7 8็ดแหมื่นนะครับลองมาดูนะฮะพวกนี้มันมีหลายบล็อกนะครับมาดูถ้าบล็อกนิยมเนี่ยราคาเป็นแสนอยู่แล้วนะบางทีเนี่ยคือต้องยอมรับว่าในวงการเหรียญเราอะ่ะเราเล่นกันอ้างอิงราคาต่างประเทศอ้างอิงแบบ สาก,กลเฉยแต่พอวงการพระเครื่องเนี่ย mm hmm. เขาเขามีมีทางไปของเขาต่อได้อย่างเหรียญ mm hmm. บางเหรียญเราอะซื้อกันราคาทองนิดหน่อยอะ mm hmm. เหรียญปีหนึ่งห้าหนึ่งกอะเราเล่นกันเจ็ดแปดหมื่นพาะเครื่องเขาไปสองแสนอะไรเงี้ยใช่ใช่เขาซื้อเราปุ๊บเขาก็ไปขายต่อ mm hmm. ทันทีได้เลยนะ mm hmm. เพราะว่าเขาเขามีมุมแต่บางทีผมก็อาจจะไม่รู้ว่าเอยวงการพระเครื่องเขาเล่นด้วยนะเล่นแพงนะ mm hmm. ครับอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่หลายๆครั้งเนี่ยบอกก็เลยว,ว่า ราคาในงานประมูลด้เสรีมีส่วนต่างจากวงการพักแน่นอนจริงๆไปดูได้เลยเพราะว่าผมมาเห็นเสียนพรกซื้อเสียนพรก <c oughs> ก็ดมดมมองประม,มูลไปอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่ต่างในในเมื่อของที่คนประมูลไปมันก็ต้องมีส่วนต่างมีางมราคาอันนี้หลวงพ่อครูอันนี้ก็มาทุกเกือบทุกครั้งเนาะรุ่นนี้อันนี้เริ่มแ0 0 0 0บาทนะครับเมื่อก่อนตอนเศรษฐกิจดีๆนะครับ ประมาณ3 0 0แสนกว่าบาท2 0 0แสนกว่า3 0 0แสน3แสนเศษเแพงสุดถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ3าแสนหกเนี่ยเหรียญรุ่นนี้แหละวันนี้ราคาแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้แต่ทองแพงเริ่มที่80,000บาทเองแป0 0 0อ่าแ0 0 0 0บาทลองดูนะครับของพวกนี้ศึกษาดูนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญพักเครื่องนะครับอันนี้เริ่ม1 5 0 0 0เพราะว่าเขาเขาตีเหรียญตัวที่เป็นหลักนะ ก็อาจจะมีเนื้อนว่าเนื้อเงินออเพิ่มตรงนี้นะครับอันน,นี้นิยมแน่นอนนะก<ค>องตำรว<ถ>จของตำรว<ถ>จเริ่มเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบสองคำเริ่ม,เร,มเริ่มเท่าไหร่น่าจะเริ่มประมาณสักเช่ไหมวันนี้นนะ่นาจะบอกมีเขียนนะน่าจะบอกเดี๋ยวเช็คให้ไม่ไรคุยไปก่นอนอันนี้เล่นแน่นอนน่าจะ เดิมสักห้าหมนะื่นเนาะโอ้ห้าหมื่นนี่เหรออันนี้ไม่ไน่ไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมเดี๋ยวเช็คเดือยหมือน,น,นเห็นว่าเขาเร่กนอยู่ 7, 8, นะเจ็ดแปดหมื่นนะก็ข้าวสารตำรวจเนี่ยอันนี้มาพร้อมกล่องเขาใช่ไหมอันนี้กล่องเขาใช่ไหมฮะกล่องเขาใช่อ,อันนี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับดูที่ราคาเลยนั้นไม่ใช่แปดสิบปีรุ่นนี้รุ่นรุ่นนิยมกันอยู่นะฮะรุ่นนิยมเลยแหละแล้วก็ มีก่อนเข้ารายการนะครับมีเรื่องเหรียญตัวนี้เหรียญน,นี่นะครับเหรียญตัวนี้เนื้อทองคำนะครับหายากนะครับแล้วก็ผู้วิทูตบอกว่ามันมันไม่ใช่ไอตัวยี่ห้าพุสวรร์อันนั้นนะอันนั้นนะทุกคนคงจะเห็นที่จะเป็นเหมือนรูปองค์ท่านสวยๆอ่ะเหมือนเหมือนที่พะระลีลาอ<ะ>่าพราลีลา,ะะลาที่เป็นเรียวๆทรงแบบอย่างเงี้ยนะแล้วเรียวๆย,วยาวๆเป็นเหมือนลูกศรนนะ่ะแต่อันเนี้ย วงการพระเล่นเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เ,เพอรเพอเนี่ยหายากกว่าพาาระอ่ะด้วยเนื้อทองคำเนี่ยอันนี้เหมือนจะหายา,ยากมากกว่ามันเคยมีจํานวนการผลิตด้วยนะผมพอดีผมเมื่อก่อนผมเล่นพระมาก่อนนะแต่ว่าเนื่องจากวัดหลังๆผมก็เดีมันเล่นหลายทางก็เลยแล้วคอปมามนะอ่าใช่แต่ว่านี่วนวนเป็น ยี่าสวัสดิ์ทาประถมใจนี่เขาเล่นนะนี่เขาเล่น <Okay. S 1> ลยอยู่ในผู้มือของพระเครื่องอยู่ลองลองไปดูแล้วกันนะครับ mm hmm. ก็ออกปีสอง0ันร้เหมือนกันอนะันนี้เริ่มที่ราคา3,60,000บาทนะครับ mm hmm. 3,60,000บาทมีใบรับประกรันด้วยนะของน่าจะเป็นของคุณป๋องนะครับป๋องสุพัรร์ นะครับก็หนึ่งมีคนการันตีไปแล้วล่ะนะว่าพาแท้อะไรก็องค์เมื่อกี้สาธรทำตำรวจ50,000บาทเริ่ม50,000่นอ่าเริ่มเบาๆเพราะว่าถ้าถุนจะไม่ผิดเขาเริ่มทั่วันนี้เล่น7 8 0 0 0 0ขึ้นไปอ่านี่เริ่ม50,000ื่นเองก็อ่าก็เป็นองค์ที่นิยมนะครมตำรวจนิยมมากนนิยมมากก็สําหรับเซกชันที่เป็นของทองคำทองคาเนี่ยจะมีการประมูลในวันเสาร์ใช่ไหมคะทองคำอ่า ถ้าเช่นพระเนี่ยก็จะประมูลวันเสาร์ใช่แต่บางส่วนมันจะไปอยู่ทางฝ่ายเหรียญกระสาบก็มีนะเพราะว่าบางเหรียญพระบางเหรียญก็มันก็ไปอยู่ในหมวดเหรียญกระสาบเหรียญก็ต้องเช็คได้ก็ต้องเชลขเลำดับรายการเลขลำดับรายการเท่าไหร่เนาะก็อาจจะไปอยู่วันอาทิตย์ได้ เราก็เรามีนัดกันนะคะวันประมูลเนี่ยวันที่วันเสาร์ที่5สิงหาแล้วก็วันอาทิตย์ที่5สิงหานะคะเริ่มเวลา9ก้าโมงครึ่งนะคะส่วนวันที่ดูสินค้าค่ะก็คือดูได้ตั้งแต่วันที่2 3 4สาี่ห้านะคะงดตรวจสอบสินค้าในวันที่6สิงหาเป็นต้นไปนะคะก็สําหรับสถานที่เนี่ยโรงแรมมอนเทียนรีเวอร์ไซด์ข้าวมันไก่อร่อยมากใช่อร่อยมากมากก็เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมมอนเทียนค่ะแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยมีอะไรเดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยค่ะยำมีกครั้งนะครับ ตรวจสอบรายการประมูลให้ดีว่ามันอยู่ในเซกชันไหนย่าเห็นว่าเป็นพระทองคาแล้วมันน่าจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะพอ hey, ตรวจสอบเสร็จแล้วเรามาดูว่าไอ้เซกชันที่เราจะประมูลเนี่ยมันมันอยู่ในช่วงวันไหนล็อตตรงไหนนะครับจะได้ไม่พลาดแล้วบางคนตกมาตายก็มีนะอ่าเช็คลำดับรายการให้ดีเช็ค <Check S 2> ลำดับรายการใ,ให้ดีนะครับแต่สําคัญกว่านั้นนะครับเพราะว่าไอ้การประมูลเนี่ยบางครั้งนะ่ท่านไม่สะดวกไม่รอเป้ารู้แล้วเหรียญเนี่ยสู้เลยแสนหนึ่งโพสต์บิดได้ สามารถโพสต์บิดได้ถ้าใครมีรายละเอียดมากกว่านั้นอาจจะโฟนบิดได้อันนี้ต้องมาติดต่อที่บริษัทเชอเสรียนะครับวิธีการประมูลนะครับโพสต์บิดก็คือคุณมีหมายเลขและลงทะเบียนไว้แล้วอยากจะประมูลเวลามาตรวจสอบสินค้าวันที่ตั้งแต่วันที่2นะครับสองค่ะถึงวันที่5เนี่ยคุณอยากจะประมูลรายการไหนเนี่ยเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยคุณก็บอกเลยรายการนี้จะประมูลราคาสูงสุดเท่าไหร่แล้วคุณ ลืมไปเลยกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยคุณจะไปเที่ยวต่อเกาหลีญี่ปุ่นราคาเงินเย,ยนถูกๆไปได้เลยครับกลับมาก็มาเคลียร์ของจ่ายสตางค์จบอันนี้วิธีการหนึ่งโพสต์บิดอีกวิธีการหนึ่งโฟนบิดเพราะบางทีคุณอาจจะแบบมูลค่ามันหลายหลายล้านเราอยากจะตัดสินใจเองว่าพฮ้นะมันตอนนั้นเลยสามล้านห้าแล้วจะต่อหรือไม่ต่อไม่มั่นใจต้องดูสถานการณนะ์อันนั้นโฟนบิดแต่ต้องติดต่อก่อนต้องติดต่อก่อนล่วงหน้าล่วงหน้านะพอถึงเวลาถึงรตนั้นเขาจะโทรหาทุกท่านนะครับ มีสองสองอย่างสุดท้ายก็คือยกเองนะยกเองก็จะสนุกสนานแหละได้มาช้อปปิ้งของได้มาดูของเองก็ได้เจอเพื่อนอะไรยเงี้ยได้เจอเพื่อนแต่บางทีก็ไม่อยากเจอหรอกอะไรยกกันจริงๆอ่ะอยากจะไปอยู่มืดไม่รู้ฉันยกเดี๋ยวกลัวเพื่อนจะรู้ว่าใครยกอะไรเงี้ยอันนี้คุยเล่นแต่มันก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วแหะใครซื้อใครอะไรเรื่องปกตินะเคือเรื่องการประมูลได้ค่ะก็เดี๋ยวเจอกันในตอนถัดไปค่ะครับผม